ตอนนี้เรากำลังจะข้ามทางรถไฟ สถานีรถไฟกุยบุรีทางรถไฟเนาะเดี๋ยวนี้เขาทำ2เลนแล้วเนาะ นะทำหลากหลายก็โอเค สามารถไปเชื่อมกับ ชายทะเลแล้ว วิ่งออกไปบ่อนอกแล้วออกไปประจวบได้ นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะฮะชมบรรยากาศ นะฮะเลาะริมทะเลไป นะฮะอันนี้ก็ชมบรรยากาศ สองข้างทาง สมัยตอนเด็กๆดีใจมากเลยว่าจะได้ไปเที่ยวทะเล ไม่เคยเห็นทะเล นะคุณครูประจำชั้น ก็พา ไปชายทะเลที่ปากคลองเกลียวอยู่ข้างหน้าเราเนี้ยนะฮะ ระยะทางก็ประมาณว่า5 กิโล สมัยโน้นเป็นลูกรังถนนไม่ดีอย่างนี้ นะฮะปั่นจักรยาน เด็กนักเรียนเนี่ยปั่นกันไป ชมน้ำทะเลกัน ริมทะเลปากคลองเกลียวคุณครูพาไปครูประจำชั้นนะครับ ตอนนั้นประมาณว่าป.1 เนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิป.1 ยังปั่นไม่ได้ ประมาณป.5 เนาะ ประมาณนั้นประมาณเนี้ย ปั่นจักรยานกันแล้วพากันไป ดุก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 ไปเที่ยว ผ่านสวนมะพร้าวที่อยู่ด้านหน้า บรรยากาศดีมากนะครับบ้านคนไม่เยอะถึงขนาดนี้ บ้านคนน้อยๆนานๆเจอสักหลัง นะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก มาเส้นนี้เหมือนมา ดูอดีต ครั้งหนึ่ง อยู่ที่นี่ตอนเด็กๆนะครับสวยนะฮะ ชอบบรรยากาศอ่ะดูบางบ้านยังเป็นบ้านเก่าๆนะฮะ ด้านหลังเนี่ยถ้าหน้าน้ำ ก็ในบ้านปากเหมืองนะฮะบ้านปากเหมือง เส้นบ้านปากเหมืองนี่น่าจะไปเชื่อมกับวัดอีกวัดหนึ่งทางด้านขวามือเนี่ยเขาเรียกวัดอู่ตะเภานะ ครับในบ้านปากเหมือง นะฮะก็เปลี่ยนแปลงไป ป่ามะพร้าว โรงเรียนบ้านปากเหมือง นะครับสมัยเด็กๆนี่ชอบ มาหาปลานิลนะครับ ปลานิลที่อยู่ตามท้องทุ่งนานี่แหละ มีนาบัว มีปลานิล สวยงามนานมากโห นะครับ นี่ อากาศดี นะ เห็นเข้ามาในสวนมะพร้าวเดี๋ยวเจอทะเล นะสวยๆงามๆอากาศดีนะแต่วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงแต่สวย รถไม่เยอะขับสบาย ถนนด้านหลังนี่ถ้าพัฒนาให้ดีจะเป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเลได้ น่าจะเชื่อมมาจาก ชะอำได้เข้า หัวหินเข้าปาน ทะลุออกสามยอดแล้วก็มากุยบุรีแล้วก็เข้าเมืองประจวบ ได้เลย ตรงนี้ส่วนหนึ่งเขาก็จะมีสวนมะพร้าว แล้วเขาก็จะ เลี้ยงวัวนะ บางบ้านเนี่ยจะเห็น นี่ให้คอกวัว อะไรพวกนี้นะฮะก็จะเห็น นะฮะแบบเดิมๆเห็นวัวไหมฮะวัวซ้ายมือ เขาก็จะเลี้ยงวัวนะมีพันนม พันเนื้ออะไรประมาณนี้ฝนลง ปล่อยๆ นะครับถ้ำไทร นะถ้ำไทรแล้วทะลุไปเรื่อยก็จะเป็นถ้ำพญานคร นะครับบ้านบางปูปานบุรี สามร้อยยอด อะไรประมาณนั้น หาดสามพระยา ฮะเห็นไหมถ้ำพญานคร ถนน4020เห็นไหมบ่อนอก7 กิโล เดี๋ยวเรา ออกทางบ่อนอกแล้วเราก็จะตีเข้าเพชรเกษมแล้วก็ไปประจวบ ที่บ้านปากคลองเกียวแล้วโพเรียง เห็นทะเลไหมครับด้านหน้าเรา โอ้น่ะเห็นไหมฮะนี่แหละครับ ถนนเส้นนี้จะเลาะทะเลได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ร้านอาหารมีรีสอร์ท นะครับ ด้านหน้า บ้านปากคลองเกียว
อันนี้มีไอ้นั่นเปล่าบอก มี แมงดา
ไม่รู้ นะยำไข่แมงดาอร่อยมาก
ก็ซื้อไปตวงก็ได้ไอ้นั่นตัง
ไม่น่าจะมี แต่ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่มีข้อมูล นี่อ่าวไทยซีฟู้ดไปถามดูไหม
ไม่รู้ ถามด้วยกินตอนเย็นเนาะ
อ่าวไทยซีฟู้ด นะครับนี่เปิดว่าไม่รู้
เปิดสิ
เดี๋ยวเราไปดูริมทะเลกัน ชมบรรยากาศ ริมทะเลไทยซีฟู้ดเนาะ สถานีอ่าวไทย อยู่นี่เอง มีนั่นไหม ยำไข่แมงดา
มีค่ะ
โอ้ ไข่ไง
ตัวหนึ่ง490
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวก็เป็นแมงดาจานนะคะ แล้วเรายำแยกน้ำยำให้อะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอเคแยกน้ำยำ
ทานไม่หมดห่อก็ได้ค่ะ
โอ
ที่นี่ไข่จะนั่นแล้วก็ไข่เขาจะมันๆนะคะไม่แข็ง
้ อ๋อ
เช่น มีปูทะเลค่ะ ปูเนื้อนึ่ง ปูไข่นึ่งค่ะ เป็นปูแล้วก็มีกุ้งแชบ๊วยค่ะ
ปู อ๋อกุ้งสามรสนะกุ้งยำมะขามเหรอหรือไง
กุ้งราดซอสมะขาม กุ้งอบเกลือ
อ๋อ
กุ้งเผาได้
มีเดี๋ยวขออนุญาต ไปชม
ค่ะได้เลยค่ะ
บรรยากาศ
ไข่ปลาก็มีค่ะ ไข่ปลาริวกิวค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปิดครัว2 ทุ่มจ้ะ
2 ทุ่มแล้วเปิดอ่ะ
เปิดตั้งแต่10 โมงเช้าค่ะ
อ๋อ 10 โมงเช้าชม เฮ้ยโคลนมันเยอะเหมือนกันนะเขาไม่เอาทรายมาถม
ค่ะ มันเป็นเลนค่ะ
อ๋อเป็นเลนแต่ว่าทรายอยู่ด้านบนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านล่างจะเป็นโคลนไปหน่อย
ใช่ค่ะ เลนนะคะ
เลนไปหน่อยอ๋อ
ค่ะ
ครับ สวยงามดี โอ้ครับมีปลาด้วย ปลานะครับ
โอ้มาตอนนั้นที่มากินมาตรงนี้ที่เอาไปกินนี่ค่ะ
ไม่เอาอะไรก็สั่งเลย
เอา
ข้าพเจ้าขอถ่ายก่อนสวยนะ
ได้จ้ะ
สวย
ได้จ้ะ ได้จ้ะ สั่งกลับบ้านนะ
สวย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  ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าวไทยซีฟู้ด ปากคลองเกลียวกุยบุรี นะครับประจวบคีรีขันธ์
อือหือ
นะฮะ ตอนนี้น้ำทะเลเนี่ย เธอลง เดี๋ยวสักพักน้ำทะเลเธอคงขึ้นมา
เย็นนะนะขึ้น
นะครับ นะฮะแต่ว่า ทรายอาจจะน้อยนะอาจจะเป็นโคลน
อืม
ทรายอยู่ด้านบนนี้ ได้ดีนะในอนาคตโอ้เขามีพระประภาคารนั่นนะเนาะ
ประภาคาร
ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยโอ้โหถ้าสามารถเอาทรายเข้าไปถม
อืม
แล้วทำเป็นหาดได้นะ มันก็น่าเที่ยวนะ ก็สวยงามไปอีกแบบ แต่น้ำทะเลลงไปลึกเลยนู่นนะครับ นะฮะ
อะไร
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
นี่เขาแดงว่ะโอ้
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะ
อืม
อาจจะเป็น ก่อนถึงเขาแดงเขาเรียกอะไรนะ
อุทยานแห่งชาติอ่ะ
ทุ่งน้าวหรือเปล่า
ทุ่งวัวแดง
ทุ่งน้าวก่อนนะ ถ้าหลังจากนั้นไปก็ถึงจะเป็นเขาแดง
อืมเขาแดง
ตรงบริเวณนั้นนะนะ ซึ่ง เลยไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะหาด สามพระยา นะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ตรงนั้นน่าจะเป็นปากคลองนะ เห็นไหมฮะ ปากคลองหลังสันเขื่อนน่ะข้างๆนั้นน่ะ คือน้ำจะไหลลงตรงนี้ นะครับ ท่านผู้ชม เขาเรียกว่าปากคลองเกียว นะฮะ แม่น้ำกุยบุรีเนี่ยก็จะมาไหลออกตรงนี้แหละ ประมาณนั้น นั่นเป็นสันเขื่อน นั่นก็เป็นร่องน้ำ ตอนน้ำขึ้นเยอะๆเนี่ยเรือก็จะไปแอบอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ข้างหลังนะฮะตอนนี้ประมาณนั้นน้ำลง ไม่สะดวกเข้าออก นะครับเอาไส้ปูมาให้คุณแม่เลือก ตัวนี้3 ขีดกว่า
3 ขีดครึ่ง
3 ขีดกว่า นะครับ ก็หลายตั้งอยู่หรอก นะฮะจะรู้สึกอบอ้าวเหนียวตัวนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะฮะมันไม่เหมือนกับอ่าวมะนาว ถ้าอ่าวมะนาวก็จะมีภูเขาซ้ายฝา ตรงกลางก็จะมีเกาะช่วยบังลมทำให้ไม่ร้อนเหนียวเนื้อเหนียวตัวแต่ตรงนี้นั่งได้แป๊บหนึ่ง
ก็ใส่ในกล่องโฟมได้ป่ะ
ตั้งได้นิดหนึ่งก็จะรู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวแล้วนะปลานะครับ อันนี้ปลานะครับ เป็นไงคุณแม่ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อไม่ทันได้เห็น
นี่
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ลูกได้ได้เอาใส่นี่ลูกใส่นี่ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
อ๋อภาชนะ
ช้อนใส่ให้แล้วนะคะ
ช้อนมีแล้วค่ะจาน
ไปทาน
<laughs> ขอเนาะ ปูหนูทุบให้ป้าแล้วใช่ไหมลูกอ่ะ
นะครับ
ใครจะรับ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อันนี้แมงดา
อันนี้ปูครับ
ปูกับ
อ๋อปู
แล้วก็กุ้งซอสครับ
โอ
กุ้งซอส
อัน้นั้นแมงดาครับ
ข้าวเปล่าค่ะ
ไม่เห็น
เปิด
เปิดถ่ายแล้วหน่อย มันต้องมีบรรยากาศ
อืม
อ๋อนี่เขาห่ออย่างดีเลยเนี่ยไอ้นี่ปูเหรอ
ไม่ใช่ ปู
เขาห่อแล้วไปเลยปิด
อืม
เขาอบให้มันร้อนใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
อ๋อเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนกันหมดเลย
อ๋อเขาบล็อกฟอยล์มาเลยนะ
อืม
โอเค ค่อยว่ากัน โอเคนะคร
ขอบคุณค่ะ
ับ ขอบคุณมากครับนะครับเส้นนี้ เราออกจากร้านอ่าวไทย ซีฟู้ด นะฮะก็ได้อะไรนะแม่
ปูหนึ่งตัว
มี ปูหนึ่งตัว
แล้วกุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขาม
หนึ่งกล่อง
แล้ว ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดา
หนึ่งตัวเบ็ดเสร็จ
1,100 บาท
1,100 บาทนะครับ3
อืม
อย่าง อย่างละนิดอย่างหน่อยเนาะ แต่ก็พอสมควรนั่นสะพาน ข้าม แม่น้ำกุยบุรีนะเขาเรียกปากคลองเกียวนะ เดี๋ยวเราจะลงชมบรรยากาศ ล่องน้ำกันนิดหนึ่งเพราะว่าจะมีเรือประมงเข้ามาแอบ อยู่ด้านข้างแต่ตอนนี้น้ำมันลง นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนิดหนึ่งแล้วขอปิดคลิป เส้นทาง นะจากสถานีรถไฟกุยบุรีไล่ยาวมาจนถึงปากคลองเกียวนะครับแล้วตรงดิ่งไปออก บ่อนอกประจวบครับท่านบรรยากาศ นะครับ มีเยอะอันนี้ก็ครัวทรายแก้วซีฟู้ด อาหารทะเลสด นั่นก็ตกปลากันนะตกเบ็ดนะ บริเวณด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นวัดปากคลองเกียว นะฮะแล้วก็มีเรือประมง ที่เขามาหลบ คลื่นลมทะเล เห็นไหมฮะน้ำก็จะไหลตรงนี้แล้วก็ไปเชื่อมตรงจุดที่ชี้ให้ท่านเห็น ปากคลองอยู่ตรงเมื่อสักครู่ใกล้ๆกับ ร้านนี้บรรยากาศ ของเรือประมง นะ เดี๋ยวพอน้ำขึ้นเนี่ยก็คงออกไปหาปลานะ แต่ตอนนี้น้ำมันลง ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว้าวว้าว โอ้ ตกปลาอะไรครับส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับ
ตกปลากลึงครับ
ปลากึ้งตัวใหญ่ไหม
เนี่ยครับ
โอ้เหรอ ขอชมหน่อย อ๋อประมาณนี้ โอ้มีหลากหลายนะ
เนี่ยครับปลากลึง
โอ้คล้ายๆปลาดุกนะ
ครับ
ปลาดุกเขาบอกว่ามันอร่อยอะจริงไหม
จริงครับ
ว้าว อุ้ยกระถางนั่นปลานิลเหรอ
คางดำครับ
อ๋อคางดำ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำก่อยสิเนาะ
ใช่ครับ
ขอบน้ำตรงนี้แห้งไหม
แห้ง
โอ้แห้งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอน้ำทะเลขึ้นถึงจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้ก็นี่นะฮะเห็นนะครับท่านผู้ชม พอมองเห็นนะฮะ โอ้ปลากึ้ง ปลากึ้งเป็นปลาน้ำก่อยเหรอ
ใช่ครับปลาน้ำกร่อย
โอ้ปลาน้ำก่อยหาทานยากนะ อันนี้ นะครับท่านผู้ชมปลากึ้ง นะครับ อันนี้ก็เป็น คลองหรือแม่น้ำกุยนะใช่ไหม
อันนี้แม่น้ำกุยครับแต่ว่าลง
แม่น้ำกุย
ขาลงครับ
ไปลงปากอ่าวนี่
ใช่ครับ
โอ้ปากอ่าวด้านนี้นะทางด้านไปวัดนี่นะฮะ
ครับผม
ทางด้านนี้เลยน้ำเขาไปไหลลงตรงนี้ ไหลมาจากเขื่อน
ใช่ครับ มาจากเขื่อนครับ
โอเคนี่อันเรือพวกนี้ก็จะออกตอนไหนอะครับ
เรือ ออกน่าจะประมาณ6 โมงเย็น
พอน้ำขึ้น
ใช่ครับ
พอน้ำขึ้นอ๋อ แล้วก็ไปนู่นเลย
ใช่ไปนู่นเลย
เช้าเช้าเขาก็เข้ามาเทียบท่านี่
กลับมาก็ตี 5ครับ
ตี 5เอาปลาเอากุ้งหอยปูปลามาส่งที่นี่
ใช่ครับ
แล้วสะพานปลาอยู่
อยู่ตรง
โอ้ด้านนู้น
ทางโน้น
ทางด้านนู้น
ปั๊มน้ำมันครับ
อ๋อเป็นสะพานเช้าส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างเนี่ยปลาหมึกมีไหม
มีครับ
มี
แล้วก็
หลากหลาย
ปลาทูพวกเนี้ยครับ
ปลาทูปลาหมึกปลาทูปูมีไหม
มีครับ
มีบ้างเนาะ
แต่มีมั่งครับ
โอ้ โอเค ขอบคุณมากครับอุ้ยดูสิ
ยังไม่ติดครับ
โอ้ยังไม่ติดโอเค
เหยื่อหมด
เหยื่อหมด โอ้อุตสาหะนะเนี่ยกว่าจะได้ถึงขนาดนี้ เข้าท่าเข้าท่าโอเคขอบคุณมากครับ นะท่านผู้ชมพอทราบแล้วนะข้อมูลเบื้องต้น ครับว่าเป็นปลาอะไร นี่มาดูแม่น้ำนี่ไหลลงมาจากทางนี้ ว้าวว้าวนี่นะ ก็จะไหลมาทางด้านนี้ แล้วออกปากอ่าว นู่น น้ำสูงนะน่าจะใช้เป็นบ่อเลี้ยงปลา ทำสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะประมาณนั้นเลย บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ฝนกำลังจะตกแล้วด้วย เห็นไหมฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเราขออนุญาตปิดคลิป เส้นทาง นะจาก สถานีรถไฟกุยบุรี ไล่ยาวมาหลังสถานีรถไฟกุยบุรีนะไล่มาจนถึงปากคลองเกลียววัดปากคลองเกลียว นะฮะ ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งช่องสันสนคนชอบเที่ยวเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปบ่อนอก ไปออกถนนเพชรเกษมแล้วก็เข้า เห็นไหมฮะประจวบคีรีขันธ์ นะครับแล้วเห็นไหมฮะป้ายข้างหน้าถนนเพชรเกษม นะครับ นะด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นทะเล นะฮะ จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับเพราะอยู่ในรถ นะซ้ายมือก็จะเป็นทะเล นะครับอันนี้เส้นนี้เราก็จะเรียบทะเล ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ท่าน ผู้ชมได้ชมบรรยากาศ นะฮะ ว้าวว้าวสวย เห็นวัดไหมฮะ นะฮะนี่เป็นโรงแรม นะฮะเขาติดอยู่กับวัด โอ้วัดนี้แปลกดี ชื่อวัด รอดประดิษฐ์ เดี๋ยวแวะไปดูนิด
อุ้ยปอทางลงต่ำเนาะ ตาม อืม
โอ้สวยไหมครับดูนะ วัดสวยงาม วัดรอดประดิษฐ์ นะครับ เราไม่ลงนะฮะเราขอแค่วน พาท่านชมบรรยากาศ วัดรอดประดิษฐ์ ติดกับชายทะเล เห็นไหมฮะอ่าวไทยนู่นนะครับทะเล ด้านหลังนู่นเลยสวยงามสวยงาม นะครับ โชคดีมีสุข
กว้างใหญ่เนาะ
ถนนก็ทำสูง
อืม
นี่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ นะครับมีวัดบ่อนอกอยู่ซ้ายมือ สะพานข้ามทางรถไฟนี้เขาซิกแซกนิดนึงนะมันจะโค้งๆสถานี รถไฟบ่อนอกเขาจะอยู่ซ้ายมือ นะครับ นี่นะเห็นเขาสวยไหมครับด้านหน้านะฮะเขาตะนาวสี
ตะนาวศรี
สวยมาก นะครับวันนี้มีเมฆด้วย เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะ แต่มีคราบน้ำเหมือนว่าเขาตกไปแล้ว นะครับอีก2 กิโลเราจะไปเชื่อมถนนเพชรเกษม นะฮะ เลี้ยวซ้ายก็ไปเมืองประจวบ นะครับ อ่าวมะนาว เขาล้อมหมวก นะครับขวามือก็ไปกุยบุรี ครับ ซ้ายมือนี่ ผ่านตลอดไหมไม่นะ นะครับถนนเพชรเกษมนะครับไปประจวบ ก็ขออนุญาตปิดจริงๆแล้วตรงนี้นะครับปิดคลิปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ สันต์สนคนชอบเที่ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ